สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับเกม Silver and Blood นะครับในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครโจนร่างทิพย์นะ ทำไมผมเริ่มไปคิดถึงเจนยันทิพย์แทนก็ไม่รู้ มาดูกันนะครับว่าตัวละครนี้อะไรบ้างจะเป็นตัวละครเครือตระกูลนะครับก็คือจะเหมือนกับ
だが
เป็นตัวละครประเภทพิลกริมของเกมนี้นั่นแหละ
力を失った自分にどんな意味があるのかなど
สำหรับใครที่ไม่ทราบก็จะเป็น ความพิเศษก็คือ
考えたこともなか
เข้าใจว่าน่าจะทำ ค่าสถานะในส่วนของค่าความสัมพันธ์เนี่ยได้สูงกว่า ในเครืออื่นๆนะฮะ
私に
ตัวละครนี้จะเป็น
自分がもう戦えないという現実を
ตัวนักรบนะครับก็คือโจมตีระยะประชิดนะทำ
受け入れる勇気はあるだろう。
damage เป็น AOE ได้นะครับแล้วก็สามารถ stun ศัตรูได้ด้วยนี่จะเป็น การค้างคืนนะฮะ damage ที่ทำได้เป็น damage ทะลวงนะครับก็จะมีผลในการจัดการกับศัตรูที่มีค่า barrier หรือโล่เนี่ยป้องกัน ก็สามารถที่จะตีทำ damage ได้มากขึ้นนะครับ หรือตัวจะไปเจอศัตรูที่มีค่าพลังป้องกันทั้งกายภาพแล้วก็ ป้องกันเวทเนี่ยสูงก็ใช้ damage ทะลวงเนี่ยช่วยจัดการได้นะครับ เพราะมันจะไปเจอใน โหมดแผนออกล่าก็เป็นหลักนะ ไอ้พวกเงื่อนไขพวกนี้นะครับ ต่อมา ดูที่ skill นะครับ skill ขออนุญาตไปดูที่ skill โจมตีปกติก่อนนะครับก็ทำ damage ทะลวงนะฮะใส่ศัตรูที่อยู่ในรูปพื้นที่ทรงกรวยด้านหน้าตัวเองนะครับ ก็เป็น AOE นะโดนทุกตัวนะ ทำ damage สูงสุดที่เลเวล10เนี่ย 225% นะฮะ ต่อมานะครับ skill พิเศษทุกการโจมตีปกติ 2 ครั้งจะทำ damage ทะลวงนะครับที่เลเวล10จะทำ damage ทะลวงอยู่ที่ 600% นะใส่ศัตรู ที่เป็นเป้าหมายและตัวที่อยู่รอบๆของเป้าหมายนั้นนะครับ ต่อมานะครับ พรสวรรค์เดี๋ยวดู skill ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูเรื่องทีมนะผมลืมพูดเรื่องทีมไป พรสวรรค์ จะมีผนึกกำลังอย่างที่บอกว่าตัวละครนี้จะเป็นอยู่ในทีมจันทราเฝ้ายามซึ่งเดี๋ยวผมติดไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีหนึ่งนะ ปลุกใช้งานเมื่อ เปอร์เซ็นต์ HP ลดลงต่ำกว่า 60% นะครับ จะทำให้เกิดได้รับกระแสสายฟ้าเป็นระยะเวลา 10 วิสามารถปลุกใช้ได้ 1 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้เท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนคล้ายๆแบบ ปั๊บ ขึ้นมานะครับ โดยที่กระแสสายฟ้าเนี่ยมีผลทำให้ ได้รับ ภูมิคุ้มภัยนะครับก็คือเหมือนกับจะเป็นโล่นั่นแหละ ต่อทุก damage สูญเสีย HP และ เอฟเฟกต์ควบคุมนะครับ เพิ่มอัตรา crit ขึ้น 30% นะฮะ แล้วก็มอบลด damage ทั้งหมดที่ได้รับลงปานกลางให้กับฝ่ายเดียวกันทุก คน 10 วินะ ก็ ปานกลางนี่ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นลด damage ที่ได้รับลง 30% หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะฮะก็จะลดมาจำนวนหนึ่งแหละ ต่อมานะครับมาดูต่อ ตัวโจรร่างทิพย์เนี่ยจะมี mechanic หนึ่งนะครับก็คือเรียกว่าความจุไฟฟ้าซึ่งสามารถ จะ เก็บให้เต็มได้นะครับโดยที่ มันจะเป็นหลอดอยู่ใต้เลือดของนางเนี่ย เก็บให้เต็มได้เมื่อทำ damage เท่ากับ 1,000% ของ Max HP ตัวเองนะครับ เมื่อเก็บจนเต็มแล้วเนี่ยจะอยู่ในสถานะ Overcharge เป็นระยะเวลา 18 วิทำให้ทำ damage ได้เพิ่มขึ้นนะครับ 50% ตัวคูณของ skill พิเศษและโจมตีปกติ นะครับไอ้พวกเปอร์เซ็นต์พวกเนี้ยเพิ่มขึ้น 1.5 เท่านะ เมื่อใช้งาน skill ใดๆก็ตามนะครับจะทำ damage ทะลวงเพิ่มเติมด้วย 20% ใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมอบสายฟ้า หมายสายฟ้าให้1 stack ให้กับศัตรูนะครับซึ่งหมายสายฟ้านี้เนี่ยถ้าโดนครบ5 stack จะติด stun 1วินะครับซึ่งก็ อาจจะไม่ได้มากมายอะไรนะแต่ก็เหมือนกับเอาไว้ขัดได้ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือเมื่อจบ Overcharge ลงจะติด cooldown 6วิก่อนที่จะเก็บ Overcharge ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือความจุไฟฟ้าเนี่ย จะเติมได้อีกครั้งเมื่อครบ6วิไปแล้วนะครับมาดูที่ skill ultimate นะ skill ultimate จะมีค่า cost 4นะครับทำ damage ทะลวงใส่ศัตรูที่เลเวล10 3,000% นะครับใส่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในรูปทรงกรวยซึ่งระยะมันค่อนข้างจะสั้นนะ มันกว้างนิดนึงแต่ว่าระยะมันค่อนข้างสั้นทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดในพื้นที่นี้ตามที่เราเลือกไปแล้วก็ stun ศัตรูด้วย2วินาที damage critical ที่ทำได้นะจะเพิ่ม 50% นะครับ มาดูกันที่ ความสามารถของทีมนะครับทีมจันทรา เฝ้ายามนะครับเมื่อบริพารครบ2คนนะครับก็คือตัวละครในทีมครบ2เนี่ย จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 25% ลด damage ที่ได้รับลง 15% damage ที่สร้างได้เพิ่มขึ้นนะครับ 3% สูงสุด 12% ต่อ debuff แต่ละอย่างบนตัวเป้าหมายนะครับยิ่งศัตรูมี debuff บนตัวเยอะ ก็ยิ่งโดน damage เยอะขึ้นนะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยตัวที่จะทำ debuff ครับ มีกี่ตัว โจรร่างทิพย์ทำ stun ได้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ อีโอฟานนี่ก็ stun ได้หรือเปล่าหรือว่ายั่วยุนี่นับหรือว่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ รู้สึกว่ามันดูแปลงๆยังไงไม่รู้เดี๋ยวต้องมารอดูกันอีกที เมื่อครบ3คนบริพารครับ damage ที่ได้รับ damage ที่ทำได้จะเพิ่มขึ้น 50% damage ที่ได้รับลดลง 35% ทำ damage ที่สร้างได้จากต่อ debuff เนี่ยเพิ่มขึ้น10เป็น 10% นะครับสูงสุด 40% ก็เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะอยู่ ทีนี้ผมว่าถ้าเอาแค่เนี่ยเอาแค่ทีมที่มีอยู่ตรงเนี้ย ผมว่าไม่ค่อยน่าใช้นะครับถ้านับเฉพาะทีมนะต้องมารอลุ้นที่ลูซิลตัวละครใหม่ที่จะเข้า ในวันพรุ่งนี้หรือเปล่าวะ ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกวันพรุ่งนี้จะเข้านะครับ ต้องมารอดูว่าลูซิลทำอะไรได้นะ ที่เหลือนี่ผมยังรู้สึกว่ายังโดยรวมยังไม่ค่อยน่าใช้สักเท่าไหร่ ตัวละครนี้เก่งจริงแหละ แต่ว่าข้อจำกัดในการใช้งานค่อนข้างจะสูง เนื่องจากตัวละครนางเป็นตัวตีประชิดนะครับ ใช้ skill ค่อนข้างจะแคบ ทำให้หลายๆสถานการณ์เนี่ยใช้งานได้ยาก ไม่เหมือนกับแบบเอาแบบ อะไรนะไอโอนาร่างล้ำโลกเนี้ยใช้งานง่ายมากอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้ง่ายขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ต้องมาดูที่บริบทด้วยว่าเอาไปใช้ในสถานการณ์ไหนนะครับ มันก็จะมีสถานการณ์เฉพาะที่นางจะเหมาะกับศัตรูที่การป้องกันเวทและกายภาพทั้ง2อย่าง สูงนะครับ ก็สามารถฟาดไปได้เลย เพราะว่าเป็น damage ทะลวงซึ่งไม่ได้นับ เป็น damage กายภาพหรือ damage เวทเลยนะ เดี๋ยวตัดไปที่ลอง skill ให้ดูนะครับ ไปเจอกันตรงนั้นครับ มาที่ด่าน16เอ้ย1963นะครับมาลอง ปิดโตไปก่อน
大切なもの全てを守る。
อาจจะเห็นสังเกตเห็นจะมีเลือดของนางเนี่ยจะมีหลอดด้านล่าง นั่นคือหลอดความจุไฟฟ้านะครับ แล้วก็มักจะเต็มเมื่อใช้ skill ulti นะลองดูแล้วกันนะ
しない。
เนี่ยมีภาพด้วย ผมยังไม่ได้เอามาเล่น อันนี้คือนิดเดียว เนื่องจากมันไม่ใช่จันทราสีเลือดด้วยมั้ง ก็จะเห็นว่าหลอดมันเติมขึ้นมานะครับ แล้วก็จะถ้าสังเกตดีๆระยะอย่างที่บอกไประยะมันค่อนข้างจะสั้นนะครับ
さあ、輝くステージの始まりよ。
แต่ก็ตีเอาจริงๆก็แรงจริง คือถือว่านับว่าตีแรงพอสมควร แต่ก็ยัง ผมว่ายังไปได้อีกก็คือต้องรอดูตัวลูซิลนะ แล้วโดนแช่ไปแล้วอะ
心が向かう場所、それが故郷よ。
ตรงนี้อันเนี้ยจะเห็นระยะมันสั้นแล้วเนาะแต่ว่ามันกว้างไปด้านข้างนะครับ เนี่ย ติดบัฟขึ้นมาแป๊บเดียวเอง
失われても
แต่ก็ให้ดูประมาณคร่าวๆว่าอารมณ์การเล่นตัวละครเนี้ยมันจะประมาณนี้นะ
私が負けるわけではない。
ก็สรุปแล้วเป็นตัวที่ผมคิดว่ายังพอจะข้ามได้นะ ยังข้ามได้อย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวละครที่ใช้งานได้ยากในบางสถานการณ์นะครับไม่ได้แบบใช้งานได้กับ ทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน แต่ก็ทางเว็บ iDowen เนี่ยเว็บที่เราใช้ดู tier list กันมาโดยตลอดเขาให้ เป็น tier 0เลยนะ ก็คือ tier สูงสุด คือน่าจะมาจากการทำ damage นั่นแหละ ก็คือการตีบอส การทำ damage อะตีบอสเป็นหลัก แล้วก็ PVP ก็ได้ เนื่องจากตัวละครที่ damage ทะลวงเนี่ยมักจะไปอยู่ใน PVP ซะส่วนใหญ่นะครับ เนื้อเรื่องก็ได้ เพราะว่า damage แรงนะครับ แต่ก็ ด้วยอาจจะมี trade-off บางอย่าง เช่น ที่เป็นตัวตีระยะประชิดอะเนาะ ก็มีโอกาสที่จะโดน damage เข้ามาหาตัวเยอะ อย่างตัวละครนี้ก็ไม่ใช่แทงค์นะครับ ก็ค่อนข้างจะบางในหลาย ๆ สถานการณ์ก็ค่อนข้างจะบางอยู่ ก็ เลือกใช้แล้วกัน ผมคิดว่าสำหรับผู้เล่นใหม่เลยอะอาจจะ ไม่ถึงขั้นต้องรีบเปิดนะครับผมเปิดมาก็ ต้องมาดูว่าใน ID คุณน่ะมีตัวละครในทีมของนางหรือเปล่าถ้าเกิดไม่มีเลย คิดว่าก็ไม่ได้คุ้มที่จะเปิดขนาดนั้นนะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ อาจจะผิดก็ได้นะลองฟังหูไว้หูนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ